พลังงานทางเลือกเพื่อโลกที่ดีกว่า JAS GREEN
JAS GREEN Solar Roof Solution ผู้ให้บริการด้านโซลาร์เซลล์แบบครบวงจร ทั้งสำรวจ ออกแบบ และติดตั้ง พร้อมบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน ทำไมต้อง JAS GREEN ติดตามการทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ออกแบบเพื่อความปลอดภัย ทนทาน และติดตั้งด้วยอุปกรณ์คุณภาพระดับ top class ติดตั้ง Solar Roof Solution ดีอย่างไร พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานสะอาด และ Solar Roof ยังทำให้บ้านเย็น บริการ Solar Roof Solution สำหรับธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม ติดตั้งด้วยระบบ On Grid ซึ่งจะผลิตไฟในช่วงกลางวัน และนำมาใช้ในตอนกลางวัน บริการ Solar Roof Solution สำหรับบ้านพักอาศัย การติดตั้ง Solar Roof Solution ของ JAS GREEN แผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์ติดตั้ง Rapid Shutdown คือระบบหยุดการทำงานฉุกเฉิน ซึ่งจะหยุดจ่ายกระแสไฟฟ้า ดี ซี จากแผงโซลาร์เซลล์ทันทีเพื่อความปลอดภัย ช่องทางการติดต่อ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า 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 ไลน์ แอท จัสกรีน
พลังงานทางเลือกเพื่อโลกที่ดีกว่า JAS GREEN